เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ยมาก่อนมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาทำงานก่อน <laughs> เอาละครับเอาละครับ สวัสดีครับ เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชมวีโก้อีกนิดนึงครับ วันนี้มืดแล้วครับ ผมแต่ว่าก็จัดให้นะครับ ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเลย handmade จัดให้ครับ ชุดยกวีโก้7 นิ้วครับ เสร็จ วันนี้ประกอบและติดตั้งให้วันเดียว โอ้ย รอก่อนโอ้ย เอา นายแบบของผลดื้ออีกแล้วครับผม ชี้ที่หูหน้าผากว่าเจ็บนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวว่าดูกัน ยางที่เหมาะสมเป็นยาง 285/75 16 นะครับ วันนี้เป็น 2 65 75 16 ไปก่อนนะครับ ก็ถือว่ายังสวยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ นะครับ โช้คได้เป็นโช้ค monotube ครับ ของ Profender ปรับ 8 ระดับครับ นะฮะ ชุดยก 7 นิ้วของเราปุ๊บจุดเด่นคือมีตัว drop บังโคลงแล้วก็ชุดค้ำหน้าไปในตัวนะครับผม คานล่างก็คานหนาเลยนะครับ แข็งแรงครับ โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือคอม้าก็ หนาเช่นกันนะครับ นี่เลยครับผม นะครับแม้กระทั่งฝั่งนู้นซ้ายขวานะครับ จบ ดู นะครับ ชุด drop หลังครับ วันนี้ก็มืดกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ จัดให้ นะครับ ตัวค้ำหลังนี่ก็ให้ความแข็งแรงเป็นเยี่ยมนะครับ นะครับ งานจับขันน็อตเลยไม่ได้ปรับแปลงนะครับ มีชุด อะแดปเตอร์เพลากลางครับ นะครับ มีอะแดปเตอร์เพลากลางอีกตัวหนึ่งนะครับ เสริม ชดเชยความ สูง นะครับ งานข้างหลังก็คือเป็นประกบ turn เพลานะครับ ล็อกได้ดี นี่ฮะ จุดต่อเบาเบรกครับจับขันน็อตได้เลย โอเค ครับ เรียบร้อย โอเค ขอบคุณครับ